เห็นคลิปนี้กันไหมครับ ก็คือมันเป็นที่ทุกคนรู้จักมันก็คือเกมที่พวกเราคุ้นเคยกันนั่นแหละ นั่นก็คือ Talking Tom หรือเกมแมวสุดดี เกมสำหรับเด็ก แต่มันดันมีคนมาสร้างเป็นเกมแปลกๆ ที่มีชื่อว่า My Horror ก็คือบางอันมันก็จะขึ้นต้นว่า My Horror บางอันมันก็จะขึ้นต้นด้วย Glitch 1999 ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะก็คือมันเป็นเกมแนวไวรัสหรือมาไวรัสมาแวร์อย่างนะครับ แต่ต้นฉบับเนี่ยมันไม่ใช่เลยนะครับ มันคือ Glitch ที่อาจจะเกิดได้บางทีเดี๋ยวผมขึ้นคลิปให้ดูนะครับ น่าจะเป็นแนวนี้ My Horror แต่ละอันมันมีความน่ากลัวเป็นของตัวเองนะครับ แล้วก็ช่องนี้เลยที่ก็มีชื่อว่ามา Talking Tom 4459 ก็ขออนุญาตช่องคลิปเขาด้วยนะครับ ก็ช่องของเขาก็จะมีคลิปเกี่ยวกับ Talking Tom ที่แบบหน้าตาน่ากลัว ซึ่งบางอันที่เห็นก็สามารถไปค้นใน TikTok ได้นะครับคำว่า Talking Tom Glitch 199 นะครับ ซึ่งใน TikTok มันก็จะเป็น Talking Tom แบบนี้เลย แบบเนี้ย แบบเนี้ย แล้วก็มีเสียงเพลง Goodbye My Beautiful Day แล้วก็เสียงของซอมบี้ใน Gmod นะครับ แล้วก็ ตอนนั้นก็เป็นช่วงที่กำลังดังเลยนะครับ My Horror กับ Talking Tom Glitch 199 เนี่ย โอ้โห อันนี้ของจริง เฮ้ย ขนลุก แล้วก็อันนี้นะครับ ดูน่ากลัว ว้าย น่ากลัว แล้วก็ อันนี้ครับ สยอง มันก็มีการดังของมันเอง ตอนนี้ผมก็ว่ามันยังดังอยู่นะ เพราะว่ามันมีคลิปของ Biker Gaming อะ ที่เขาสร้างแอนิเมชันอะ แอนิเมชัน Talking Tom แล้วก็แอนิเมชัน Chicken Gun อะ แต่ก็ขอแค่นี้ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย